ว่าไปหาหมอหมอว่าเป็นอะไร
รู้ว่าหวานไหมอะ
อ๋อหมอให้งดอะไรไหม
ลดก็ลดน้ำหนักเฉย
อ๋อโอเคอ่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวขอนับเวลาถอยหลังนะคะ มาเค้กเสร็จแล้วเรามาโรยหน้าเค้กกันเถอะมาโอเคมา
ๆเรียบร้อย
โอเคมาอ่ะมาโรยอย่างนี้นะนะเอ้ยสวยไหม
เลิศ
เอออ่ะน้องหลินมาลองโรยเหมือนพี่สิลองโรยเหมือนพี่จะโรยได้ไหม ได้ไหมคะ อ่ะโอเคอันนี้ลองโรยซิอ่ะหยิบมา อยากโรยตัวไหนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับน้องหลินนะคะแต่ว่าน้องหลินต้องขยับมาหาพี่อีกมาขยับอีกนิดนึงหนึ่งสองสามอึ๊บอ่าโอเค
โอเค
อ่ะไหนทำยังไงโอเค
อุ้ยคนดูน้องหลินสองร้อยหกสิบห้าคนเล
อ่าสวัสดีคนดูทุกคนนะคะวันนี้
ยเออ
Merry Christmas
มา
อ่ะ พร้อมหรือยังพร้อมกินหรือยัง
เอารอก่อนแป๊บ
เออ
อ่า
ยังแต่งไม่เสร็จ
รอก่อนแป๊บหรอ รอก่อนแป๊บหรอ อ่าโอเค อ่ะน้องหลินจ้าหน้าเค้กพี่เออเออเออเอาเอาอีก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 
ไปเรียก
อ่า อ่าโอเคพร้อมกินแล้วอ่ะตักกินได้เลยจ้า
กินไหมเดี๋ยวจะป้อนพี่
กินอ่ะเดี๋ยวอวยพรพี่ก่อน
เออ
Happy Birthday เรายังไง
ขอให้ อิปปี้แล้วก็ โจซิมานะคะ ขอให้ปังๆนะคะ ให้รวยๆนะคะ
ค่ะ ขอให้แป้งเป็นยังไงขอให้แป้งเป็นยังไง
แป้ก็ให้มันหมานเด
เอ
เอ
้อ
อ
อ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องหลินกินก่อนนะคะ กินก่อนได้เลยโอเคหนึ่งสองสาม ฮึบ
อ
อร่อยไหม
อืร่อย
อ่ะ
ม
อ่ะมันเป็นเค้กอะไร
นมสด
นมสดอ่าคิดว่าเค้กอันนี้เท่าไหร่
อืม สี่สิบ
สี่สิบหรออ๋อโอเค
อืม
มาทุกคนค่ะตอนนี้ก็ทำเค้กเสร็จแล้วนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นแป้งจากสามร้อยเก้าสิบเหลือ
ฮะ
เหลือ
เหลือ
ตอนไม่อ้าว
สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า
ว้าย เหลือเท่าไหร่น้องหลิน
สองเก้าเก้าเยอะไหม
อืม สองเก้าเก้าก็ได้เอาไปเลย
เออนี่แหละนี่แหละ
อ่า น้องหลินใช้เบอร์ไหนจ้ามีทั้งหมดสี่เฉดสีวันนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์ขาวโตอินใช่ไหม
ของหนูค่ะเอาตัวนี้
โตอิน อ่ะน้องเอาเบอร์ไหน
เบอร์ศูนย์สี่
อ่ะเบอร์ศูนย์สองโอเคเบอร์ศูนย์สองโอเคทุกคนจ๋าราคาปรับไปได้ยังจ๋าราคาไปเรื่อง
ได้
ราคาปรับแล้ว
จ๋าโอเคสองเก้าเก้าแล้ว
อ่า
พี่ออยจ๋าพี่ออยจ๋าแป้งตัวนี้ดียังไงจ๋าเนี่ยเราอธิบายสิ
แป้งตัวนี้มีสารสกัดหลักเป็นดอกกุหลาบบัลแกเรียค่ะ
เออ
ทำให้หน้าพองผิวเนียน
ดูสิน้องหลินน้องหลินน้องหลินเดี๋ยวมองดูกล้องได้ไหมจ๊ะมองดูว่า
อ่า <laughs> นี่เลยโตอินอ่าเออโตอินเลย
ฝั่งนี้คือทาเบอร์ศูนย์โตอินเลยอีกฝั่งหนึ่งคือยังไม่ทาเลยใช่ไหมจ๊ะ
อ่า
ทาแล้ว
เอาทาแล้วเหรอโอเค
เออ
นี่ตรงนี้ด้วย
ไหนลอง ไหนลองเอาเบอร์ศูนย์ทาให้พี่ดูหน่อย หรือเอาเบอร์สองไหมน้องหลินน้องหลินเอาเบอร์สองไหม
แป้งเนี่ยจะเป็นสารสกัดหลักเนาะอ๋อจากดอกกุหลาบนะน้องหลินหน้าผ่อง
ไม่ไม่ไม่
อืม
หน้าเนียนคุมมัน
ใช้แล้วเป็นยังไงจ๊ะแป้งตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวให้ดู
เออน้องหลินทาให้ดูเลย
หนึ่งสองสามอึ๊บ อุ๊ยอุ๊ยดูในกล้อง
เออ
ดูในกล้อง
มันปึ้ง
ขาวมาก
มันปึ้ง
ขาวมากน้องหลินจ๊ะน้องหลินคิดว่าน้องหลินคิดว่าราคาสองเก้าเก้าสั่งวันนี้ส่งวันไหน
เออ
วันจันทร์
จ้า
<laughs> ส่งวันจันทร์
ส่งเลยส่งเลย
เอาไม่ส่งพรุ่งนี้เหรอ
มาได้ส่งพรุ่งนี้ไม่ได้ตอนเย็น
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนเย็นจะรับแขกมา
เออ เออ
อ๋อแขกชื่อว่าอะไร
ก็คือคนนี้
อะไรจ๊ะ
เออ
เอาหมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลาแล้วเหรอพี่อุ้ย
ตัวนี้ อ่า
ฮะอะไรจ๊ะอ่าโอเคอ่าก็น้องหลินพี่จะบอกว่าพี่โกกิใช้เบอร์ศูนย์สวยไหม
สวยมาก
เต็มสิบให้กี่คะแนน
สิบสี่
ฮะ
อ่า
สิบสี่เลยเหรอ
ให้เกินสวย
ใช่
อ่าตอนนี้แอดมินบอกว่าราคายังเหลือสองเก้าเก้าอยู่ใช่ไหมคะ
เกิน ใช่ค่
ใช่ค่ะ
ยังเหลือสองเก้าเก้าอยู่เนาะโอเค
ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนจ๋าโอเคเหลือราคาสองเก้าเก้าอยู่น้องหลินจ๋าลอง present อยู่ว่าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงอ่ะลองบอกเอฟ
คิดว่าหนูขอพูดก็ความตรงที่ว่าสวยมาก
ซี อ่า
ภาคตัวอีผิวดีสวยมาก
อ่า
แนะนำสิวดีมากค่ะ
ใช้เบอร์ไหนจ๊ะถ้าเกิดว่าผิวผิวขาวใช้เบอร์ไหนเบอร์ศูนย์
เบอร์ ศูนย์ศูนย์สาม
อ่า
เออ
ถ้าอ่าศูนย์สามด้วยเหรอ
ด้วย ใช่มี
ศูนย์สามผิวสองสีนะ
ก็มีสองสีใช่
เออ
อ่าถ้าเบอร์หนึ่งอ่ะชมพูไหม
เบอร์นึงก็มีค่ะ
ผิวโคชมพูเบอร์ศูนย์สองผิวขาวเหลือง
ใช่ คนก็คือเหลืองด้วยถ้าตาม
อ่าน้องหลินใช้เบอร์ไหนมาตอนแรก
เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
อ่า
อ่าศูนย์หนึ่ง
เพราะว่าอยากได้ถ้าอ่าสั่งไปแล้วถ้าจากคอร์สวันนี้จะให้
อ่
อ่
วันนี้
า
า
นึก
สองเก้าเก้านะ
อ่ะหนึ่งเก้าเก้าไปเลยจ้า
เอาโอเคเอาเอาอีกรอบหนึ่งว่าน้องหลินให้ราคาพิเศษคือสอง
ให้สองเก้าเก้า
อ่
อ่าพูดกับเอฟ
ด้วย
ซีเลยว่าสองเท่าไหร่
า
สองร้อยเก้าเก้า
อ่
เอ
จ้า
ากดตอนนี้ได้วัน
อ
ก่อนถ้าวันนี้จะได้ถ้าลงอ่าในคลิปนั้นจะ
นี้ ลงไลฟ์แล้ว ถ้าลงไลฟ์เราไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ไม่ได้
เออ
เพราะว่าตะกร้าที่ขึ้นให้
เลย
อืม
เขารอรอก่อน action จะซื้อมา
action อ่า
แล้วสามารถที่มีพับให้เจ็บทางในด้วย
อ่
อ่
มีทาง
า
า
ในมีมีอ่าถ้ามีมีสามรูตรง
อ่
มีสามรู
นี้
ามีสามรู
อ๋อ
เจาะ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 แล้วก็มีอีกก็คือคือเอาจะเอาพับ
ระบายอากาศ
หรอเขาบอกว่าแป้งกันน้ำกันน้ำจริงหรือเปล่าน้องหลินเดี๋ยวพี่จะโชว์น้ำให้ดู
ใส่แต่ว่า ไม่หยุดจะให้ดูมาเอามาให้หนู
อ่ามาเอาเอาน้ำมาดิ
หนูจะลงเอง
เออ
พี่โกกิจะทำให้ดูว่าแป้งมันกันน้ำจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่จริง
ไม่จริงเหรอไม่เชื่อเหรอ
เอามาให้หนูเอาให้หนู
เอาหนูจะจุ่มน้ำเหรอ
เออ
เอ้ยเลิศ
ว้า
จะให้ดู
เลยล่ะ
หนูจะจุ่มเลยเหรอลูกหนูจะไม่เปียกเหรอ
ไม่มาให้ดู
อ่ะอ่ะแต่จะเป็นนะเอาพับออกก่อนเอาพับออกก่อนนะจ๊ะ
แบบนี้ เออ
เปิดแล้วก็เอาฟองน้ำออกก่อนนะโอเคเอาพับออกปุ๊บอ่ะจุ่มน้ำด้วยเลยทีเนี้ยจุ่มลงไปเลย
ให้ดู
หนึ่งสองสามปุ๊บเป็นยังไง
เฮ้ย
ติดไหม่
ไม ติดนะคะ
อ่
เออ
นี่
า
ยังไม่ติดนะสมมติว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้สมมติว่าน้ำอยู่ตรงนี้
อ่า อืม
อ่า
ถ้าเราซื้อแล้วต้องรบกวนที่เปลี่ยนนะ
อ่า อ่า
อ่า
นี่
อ่ะเดี๋ยวเอาทิชชู่ซับออกไหม
ไหนไหนโชว์กล้องหน่อย
โชว์กล้องหน่อยว่าแป้งเป็นยังไง
อ่า
เฮ้ยติดได้
เออ
ติดได้โอเค
นี่
ทาต่อได้เลยแป้งแห้งเออ
เอาพับแต่งเอาพับแต่ง
ใช่
เออ
ต่อได้
ใช่ใช่
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวพับแต่งต่อ
อันนี้จะแปลว่าลงแบบนี้นี่ให้ดู
เออ
เออ
ทุกคนจ๋าบอกเลยว่าแป้งตัวนี้คือใช้ดีมากๆเลยวันนี้น้องหลินน่ะจริงๆจริงๆน้องแอบทาเบอร์ศูนย์ไปมาเลยดูค่ะอุ้ยมันยังทาต่อ
นี่ เฮ้ย
เออ
ได้นะทาต่อได้ไหม
ทาต่อได้เลย
ต่อได้
ได้
เออเออ
เออ น้องหลินจ้าวันนี้น้องหลินให้ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาเก้าเก้าไปเลย
สองเก้าเก้า
อ่า
ใช่อย่าง
เออ
สองเก้าเก้าเก้าไปเลย
เดียว แต่ว่าตะกร้าให้ดูนะ
โอ๊ย ถ้าเก้าเก้าพี่อาจจะเจ๊ง
จะให้ดู
เออ
เออ
เพราะว่าสามนาทีจะอยู่สื่อให้ถ้า
อ่า
ตะกร้าจะปากขึ้นห้าร้อยเก้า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 
เ
เอ
ตรงนี้
ออ
อ
ถ้าเกินนี่คือไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เออ
ปิดไลฟ์ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นคนโสดอยากมีแฟนต้องใช้แป้งไหม
ปิดไลน์
ใช่
ถ้าทาถ้าไม่ทาแป้งผู้บ่าวจะ
ถ้าแป้งจะไม่ได้เหมือนกันถ้ามาต้องนะคะทุกคนที่ซื้อไปแล้วรบกวนสำลักเงินมาด้วยจ้า
ผู้บ่าวชอบไหม
เอ
เออ
อันนี้
น้องลินขอกี่ออเดอร์คะวันนี้
อ
หนึ่งออนเดอร์จ้า
เออ ขอหนึ่งออเดอร์
วันนี้น้องลินจะเอากี่บ้าน
ไม่ไม่ไม่ขอขอถามหน่อยได้ไหม
อ่ะได้
แล้วทุกคนจะใส่แบบไหน ความจริงว่าน้องหลินสวยไหมค
เออ
เอ
ะ
น้องลินใช้แป้งเบอร์ไหน
อ
เบอร์ศูนย์ค่ะทุกคน
เออขาวม
เออ
ที่
าก
โตอินมากใส
โตอินแปลว่าอะไร
โตอินก็คือ สวย
เอ
เออ
นะคะ
อ
โตอินคือสวย
สมมติที่ว่าเปมกับน้องคิวหรือน้องปอมน้องกิ๊กน้องเบนใส่ทุกวันตลอดเบอร์นี้
อ่า
เออ
ถ้าเกิดว่าใช้แป้งโกกีนี่สวยไหม
เลย ดี
ถ้าเกิดว่าไม่ทาล่ะ
ไม่ออก
ออกเหรอ
เออ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้มีเดทกับผู้ผู้บ่าวอย่างเงี้ยเราจะต้องทาไหม
ให้ดูให้ดู
อุ้ยอันนี้อาจจะโดนน้ำได้อยู่นะ
เออ
อ่ะ
เนี่ย
เออ ทุกคนจ๋า
อันนี้แหละ
ขอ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 แม่แม่แฟนคลับกดตะกร้าเร็ว
นี่ ได้
โอเค
ถ้าแม่ไม่ขอตะกร้าขึ้นมาก่อน
อ่า
ถ้านับหนึ่งห้าสิบถอยหลังพร้อมกัน
อ่
อ่าโอเค
นะ
า
นับหนึ่งนับสามนับสี่ถอยมาค่ะ
อ่า
เออถอยมาค่ะ
ถอยมา
นี่ให้
ถอย
อ่ะ
ดู
น้องลินถ้าถ้าวันนี้ถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่กดตะกร้าจะเสียใจไหม
ไม่ไม่ได้เสียแน่นอน เพราะว่าปกปิดได้
ไม่เสียใจเลยเหรอ
เสียใจให้หน่อย
เราห้ามเสียใจถ้าเพราะว่า
หรอ หรอ
เออ
แป้งตลาดของเราเราจะขายห้าราคามันถูกๆไปเลย
หรอ
เอ
หรอ
เพราะว่าราคามันจะมีตะกร้าขึ้น
อ
อ่
แต่ว่า
อ่า
า
เราการน้ำได้การการเหือได้การอ่าการได้การการผีได้
อ่า การผีการผีก็ได้เหรอ
เออ
ได้ได้
เออ
หรอ
จริง
อ่ะต้องสวดยังไงถ้าเกิด
กันเลย
ๆสวดก็สวดมนต์นะคะก็สามารถพุทธศาสโต
ว่าการผี อ่ะหนึ่งสองสามสวด
เออ
แค่นี้แล้วก็แค่แป้งอันนี้จะได้โอเคไหมคะ
อ่ะใช่แล้วผู้บ่าวชอบไหม
สามารถเป็นที่ผู้บ่าวชอบได้ตัวตัวอินตัวขาวตัวตัวอิน
อ่า เอาเมื่อกี้น้องหนิวว่าปกปิดไหม
จะดูขอถามก่อน
อ่า
เออ
เป็นตัวอินสามารถตัวอินนะคะจะมีเรื่องอะไรบางอย่างไปมีสิวด้วยใช่ไหม
อ่าเป็นสิวใช้ได้ไหม
เรื่องสิว
อ๋อ
ผู้ชายมีสิวด้วยถ้าจากวันนี้ผู้หญิงทาตัวอินด้วยจ้า
อ่า อ่
เอ
ได้กับ
า
อ
นมแป้ง
เอาเป็นว่าแป้ง
ใช่
วัยรุ่นใช้ได้เจนซีใช้ได้ไหม
ใช่ ได้ก็คือถามว่าทุกคนที่ออกแดด
อ่า อ่า
ทางนอกเราจะได้สิ่งหนึ่งไปทา
อ่า
อ่า
เพราะว่าอุ้ยขอออกไง
อ่า ราคาวันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
ราคาป๊อด โว้
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องคะ ใครที่ไม่กดตอนนี้เวลาเหลือกี่นาทีจ๊ะเหลือกี่นาทีจ๊ะ
สิบ
เหลืออีกเหลือกี่นาทีเรา
เหลือกี่นาทีเหลือ เหลือกี่นาทีจ๊ะ
อ่า
อีกน่าจะอีกประมาณสี่นาทีเนาะ
อ่
ป๊าด
โอเค
า
อีกสี่นาทีถ้าไม่กดตอนนี้คือราคาปรับขึ้น
โอเค ได้จะดู
เออ
อ่า
คำถามก่อนได้ไหมอะ
ได้
อ่า
คือทุกคนที่ภายในอยู่ข้างนอกนะคะรบกวนที่คุณสำระเงินแล้วถ้าทุกคนที่ซื้อแป้งตลาดไปตลาดไม่มีห้อไม่อ่ารีอ้อมันจะมีแบบว่าทางเพเพเกตมาให้
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าเพเกตแบบนี้ถ้าเรา
อ่า
ตลับเป็นเป็นเป็นสีอะไร
ไปจึ้งจึ้ง จึ้งจึ้งมันเป็น สีน้ำตาลอ่อนไอสี
ไม่ใช่สีขาวเหรอ
เออ
ขาว แต่ว่าเป็นคำว่าน้องหลินไวเฮียมนะคะ
อ่า ทุกคนจ๋ามีใครอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมโอเคต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เป็นแป้งวีแกน
อ่า
นี่ให้ดู
น้องหลินรู้รู้จักแป้งวีแกนไหม
บ้านนี้จะแกะให้ดู
เมืองหนองแกนะรับ
จะแกะให้เบิ้งว่าบี้แปลกใดๆ
เออ
มันก็ได้สวยมากนะคะสามารถว่าแป้งจริงมาก
อ่า อ่า
ที่ว่าซื้อแล้วเบอร์ศูนย์หนึ่งจะมีเหมาะสมกับผู้ชาย
อ่า
ผู้ชายจะมีแป้งตัวอิน
อ่า
มีตัวขาวจะมีฟ้าอะไรข้างนอกมันมีจะ
อ่า
ผิวสองสีใช้เบอร์อะไรเออ
เป็นว่าแสงแดด
ผิวสอง
มั่ง
ผิวสองสีใช้เบอร์อะไร
สีใช้เบอร์อะไร
ศูนย์หนึ่งค่ะ
ศูนย์สามไหม
เออ
ได้ได้ได้ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ศูนย์สามศูนย์สาม
อ่า
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะอาบลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว
อ่า อ่า
เบอร์อะไรเอ่ยใส่อะไรเอ่ยมีแพ็กเกจให้มาด้วยแพ็กเกจมาด้วยนะคะ
อ่า เออต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เบอร์คนที่ผิวขาวมากๆไปเบอร์ศูนย์ศูนย์ได้เลยเหมือนน้องหลิน
ใช่
อ่า
น้องหลินปกติไม่ได้ใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์น้องปกติใช้เบอร์สองใช่ไหมแต่วันนี้ใช้เบอร์ศูนย์หรออุ้ยสวยไหมดูในกล้องถามแฟนคลับสิว่าหนูสวยไหม
ใช่ ใช่ ดูดูดูพี่ขาสามารถที่พี่อ่าพี่สวยไหมดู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 
สวยไหม
ดูดู
อุ้ยสวยมาก
ดู ดู ก่อนที่ตื่นมาอาบน้ำแต่นอนเสร็จแล้วคือหมดทาแป้งของตลาด
เออ เออ อ่า
อืม
นี้
ศูนย์ศูนย์ขาวมากๆเบอร์ศูนย์หนึ่งขาวอมชมพูเบอร์ศูนย์สองขาวเหลืองเบอร์ศูนย์
ใช่ ใช่
อ่า
สามผิวเข้มหรือว่าผิวสองสีตอนนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เหลือเวลาอีกสามนาทีจ้ะ
สามนาทีแล้วนะ
โอเค
ราคาปกติสามร้อยเก้าสิบนะ
อ่า
หนูขอพูดได้ไหมพี่ขาเรา
น้องหลิน ได้
โอ้
เรา
เออโอเค
อันนี้พี่ขาถ้าเอาว่าพี่สามารถซื้อถ้าโอนเงินจะได้ราคา สี่พันเจ็ดร้อย นะ
โอ
เออ
ราคาถูก้มากถึงที่
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องโอนเงินก็คือกดตอนนี้คือมีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางแบบรออยู่หน้าบ้านได้รับของเลยเคยเห็นไหม
เออ เออ
ยายฟังนะก็คือหนูสมมติว่าเข้าบ้านไปพอไปซื้อกระเป๋า
อืม
เขาจะมีร้านประทางให้
อ่า
เพราะว่าเก็บไปทางที่เราซื้อแพ็กเกจมาให้เรียบร้อยเพราะว่าแกซื้อ
เออ
อ่า
บัญหาบนที่บนกลับมาซื้อใหม่อีกอุ้ย
หรอ
เออ
อ่ะใครจะกด